อ้าวแล้วแล้วไง แล้วแล้วใครสอบสอบได้
ใครไปตามเก็บเงินไม่ใช่นะฮะนี่ฟรีนะฮะ ตรงนี้ฟรีนะครับประดับเลยนะครับแต่เรียบร้อย เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็มีการลงที่หลวงพ่อสำเร็จนะฮะ ต่อใน นี่นะครับ นี่นะครับ ลงไปในเว็บไซต์ของจังหวัดแล้วนะฮะ ผ่านมานะครับควรจะแก้ไขตรงไหนยังไงชื่อกดผิด นะครับผู้เรื่องเพื่อสร้างคน วันนี้มีแค่การ
ตามคุณตามงานกับปีศักราชใหม่ ชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชกร จังหวัดสระบุรีจัดพิธีถวายพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวีรกษัตริย์นักรบพระนเรศวรมหาราชโดยมีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะและนำกราบถวายราชสดุดีพร้อมด้วยนางวรสุดารัตนสุคนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีเป็นประธานมอบไม้เท้า